นั้นจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์และความจริงนั้นจะรักษาเรา ดังนั้นไม่ต้องไปวิ่งเต้นสิ่งใดอยู่กับปัจจุบันขณะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเราจะมีความสุขในปัจจุบันความทุกข์เราจะน้อยอย่างยิ่ง คำถามต่อมาการคบชู้ จะเกิดกรรมในภพนี้หรือภพหน้าอันนี้น่าจะภพนี้นะ การคบชู้พระพุทธเจ้าบอกว่าวิบากอย่างเบาของการประพฤติผิดในกามคือการคบชู้วิบากอย่างเบาเป็นไปเพื่อการก่อศัตรูหมู่อาฆาต ก่อศัตรู เวลามีชู้มีศัตรูไหม มีสิไปเอาผัวเมียชาวบ้านเขามาเป็นของเราอ่ะก็สร้างศัตรูใช่ไหมมันก็จะเกิดการอาฆาตพยาบาทในครอบครัวเขารู้ด้วยก็เกิดการอาฆาตพยาบาทหนักหน่วงก็ไปอีกก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งนี่คือวิบากอย่างเบาวิบากอย่างหนักล่ะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย ภพหน้าล่ะพูดยากวิบากแห่งกรรมเนี่ยหรือเวมัตตาแห่งกรรมพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ให้เข้าไปประมาณในมันเพราะไม่มีใครสามารถประมาณได้แต่มีผลแน่นอนทำแบบไหนก็ได้แบบนั้น กรรมเนี่ยมันส่งผลในช่วงสามเวลาหนึ่งส่งผลในปัจจุบันสองส่งผลในเวลาถัดต่อไปสามส่งผลในเวลาถัดต่อไปอีกส่งผลในเวลาปัจจุบันเนี่ยมันส่งผลในเวลานี้ก็ได้เวลาเดี๋ยวนี้เลยส่งผลในขณะนี้ปัจจุบันนี้ชาตินี้ส่งผลในเวลาถัดต่อไปคือชาติหน้าก็ได้ส่งผลในชาติหน้าเช่นอะไร เนี่ยหน้าตาผิวพรรณเราเกิดมาเป็นยังไงง่อยเปี้ยเสียขาพิกลพิการผิวขาวผิวดำหน้าตาลูกชั่วตัวดำมันเกิดมาแบบนี้ได้เพราะอะไร เพราะกรรมเก่าของเราทั้งหลายเนี่ยมันส่งผลในชาติชาติต่อไปและชาติถัดต่อต่อไปอีกก็เกิดตายจากชาตินี้ไปเกิดในชาติต่อต่อไปก็ไปรับผลในชาติต่อไปแล้วแต่วิบากของมันว่ามันจะมาในช่วงไหนเพราะนั้นอย่าไปคบชู้มีผัวเดียวเมียเดียวพอไม่งั้นเราอย่าไปประพฤตินอกใจถ้าเราประพฤตินอกใจมันมีผลของการกระทำเสมอ ทำแท้งเป็นบาปอยู่แล้ว การทำแท้งเนี่ยเป็นปาณาติบาตคือการฆ่าสัตว์ การฆ่าสัตว์เนี่ย มันมีผลวิบากคือวิบากอย่างเบาเป็นไปเพื่ออายุสั้น หรือเป็นไปเพื่อโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยรุมเร้าอันนี้วิบากอย่างเบาของการทำปาณาติบาต ดังนั้นการทำแท้งแม้เด็กคนนั้นเนี่ยจะเจอว่าพิการถ้าปล่อยออกมาจะพิการฆ่าก็เป็นการพรากชีวิตเด็กอยากเกิดแต่เราบังคับให้เขาไม่เกิดไปคิดแทนเขาว่าลำบากจะตายพิการเกิดมา สรุปคือลำบากเด็กหรือลำบากตัวเรา ลำบากเราเราไม่อยากเลี้ยงคนที่พิการเราอยากได้สมบูรณ์ แต่มันเป็นวิบากกรรมของเรายังไงก็หนีไม่พ้นนะมันไม่รอดจากคนนี้เดี๋ยวมันก็ไปเจอคนอื่น เพราะสุดท้ายแล้วเราต้องเป็นผู้รับผลของการกระทำจำไว้ทำแท้งเป็นปาณาติบาตเป็นการฆ่าสัตว์ผิดเสมอนะไม่ใช่ไม่ผิดผิดเสมอไม่ว่าจะมีความจำเป็นออกมาแล้วเราไม่สามารถเลี้ยงดูได้ทำไมไม่ป้องกันตั้งแต่แรกคำถาม เพราะการมีลูกต้องยอมรับตามความเป็นจริงนะว่านั่นคือผลจากการกระทำของตัวเราเองเป็นวิบากแห่งกรรมของเราเองหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องรับผลถ้าเราไม่ยอมรับผลด้วยการไปทำปาณาติบาตทำแท้งซะ สุดท้ายไอ้ผลตัวเนี้ยก็สร้างวิบากกรรมเพิ่มไอ้กรรมเดิมก็ไม่ได้ใช้ไอ้กรรมใหม่ก็เพิ่มขึ้นอีกจบไหมมันไม่จบในตลอดสังสารวัฏยาวนานมันจึงเวียนตายเวียนเกิดอย่างนี้ไม่จบไม่สิ้นไงมันไปต่อไปต่อไปต่อไม่จบเลยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นให้ยุติการกระทำซะอย่าไปทำแท้ง วิธีการป้องกันคือป้องกันตั้งแต่ต้น อย่าไปทำให้มันมีลูกออกมาถ้าจะมีก็ต้องยอมรับผลจากการกระทำถ้าจะไม่มีก็ไม่ต้องมีเลยพระพุทธเจ้าจึงตรัสวันแรกเลยที่พระราหุลเนี่ย ประสูติขึ้นมาพระองค์เลยบอกณวันนั้นวันแรกเลยว่า จึงตั้งชื่อว่าราหุลเมื่อลูกพระองค์ก่อเกิดแรกเพราะว่าแปลว่าบ่วง ราหุลเนี่ยแปลว่าบ่วง บ่วงได้เกิดขึ้นแก่เราแล้วคือความเป็นลูกเมื่อมีลูกจะเกิดความหวงใช่ไหม เกิดความห่วงหาอาทรห่วงใยไปทำตรงไหนไปตกยากไปตกทุกข์ลำบากกันทำอะไรก็ห่วงไปหมดพ้นสายตาไปนิดนึงก็มีความห่วงแหนหวงแหนห่วงใยอาลัยอาวรณ์ทุกข์ไหมทุกข์จึงเรียกว่าบ่วงหรือห่วงแห่งความทุกข์คือการมีลูกไม่มีลูกจะทุกข์เรื่องลูกได้ไหม ไม่ได้ถ้ามีลูกทุกข์เรื่องลูกได้ไหมได้ไม่มีผัวทุกข์เรื่องผัวได้ไหม ไม่ได้นะมันก็อาจจะทุกข์ว่าไม่มีผัวไงแต่ถ้ามีแล้วทุกข์ไหมทุกข์เรื่องผัวแน่ๆเพื่อจึงตรัสว่าไม่อยากทุกข์เรื่องใดอย่าไปสร้างเหตุเรื่องนั้น แต่ถ้าสร้างแล้วทำยังไงยอมรับผลจากการกระทำด้วยมันมีผลเสมอไงไม่ใช่ไม่มีผลต้องยอมรับผลของการกระทำนั้นให้ได้ถ้ารับไม่ได้ก็ตามนั้น ความกตัญญูเหรอ จะเกิดจะเกิดคุณอย่างไร ความกตัญญูเนี่ยเป็นหน้าที่ของคนเป็นพ่อเป็นเป็นความเป็นเป็นหน้าที่ของลูกลูกเนี่ยต้องทำหน้าที่ต่อพ่อแม่ แล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าความกตัญญูเนี่ยเป็นหนึ่งในรัตนะห้าเป็นบุคคลที่หาได้ยากยิ่งในโลกนี้ ดังนั้นใครอยากมีความกตัญญูอยากเป็นคนที่พิเศษหาได้ยากในโลกต้องมีความกตัญญูทำหน้าที่ต่อแม่พ่อ ท่านเลี้ยงดูเราเราจักเลี้ยงดูท่าน นี่คือหน้าที่ของคนเป็นลูก ทำตามเหตุปัจจัยที่แม่พ่อเนี่ยทิ้งภาระไว้ให้ทำอาชีพที่เขาเคยทำต่อมาเนี่ยไปสืบทอดเขา เป็นผู้สืบทอดวงตระกูล คำว่าสืบทอดวงตระกูลคืออะไรเขาอุตส่าห์รักษาชื่อเสียงมาอย่างดีเลยจะมาพังทลายในยุคเดาไม่ได้ เนี่ยเป็นหนึ่งในหน้าที่ของคนเป็นลูกดังนั้นลูกเนี่ยต้องทำหน้าที่คืนกับพ่อแม่ ความกตัญญูบางคนบอกเนี่ยกตัญญูแทบตายเลยแต่ทำไมไม่เห็นได้ดีเลย ไม่เห็นรวยเลยมันคนละเรื่องกตัญญูก็ส่วนกตัญญูรวยก็ส่วนรวย รวยเราต้องมีความเก่งความฉลาดไปหาเงินหาทองได้ด้วยตัวเองมันคนละเรื่องของความกตัญญูแต่ความกตัญญูจะสนับสนุนส่งเสริมในความสำเร็จที่เราเนี่ยอาศัยปัญญาและความสามารถของตัวเองในการทำให้เกิดความร่ำรวยประสบความสำเร็จยังไง พอเวลามีผู้หลักผู้ใหญ่ มาเห็นเรา เรากำลังจะทำธุรกิจหรือกำลังขายของเขาเขาเห็นความกตัญญูของเราเขาอยากจะช่วยเหลือเราเพิ่มไหม อยากซื้อของเพิ่มไหมอยากทำงานกับเราไปเรื่อยๆไหมเพราะอะไรความเอ้ยคนนี้กตัญญูจังเลยว่ะแสดงว่ามันเป็นคนไว้ใจได้ ได้ไหมได้แล้วนี่ผลของความกตัญญูมันส่งผลอย่างนี้มันสนับสนุนกิจการงานในชีวิตเราให้เจริญรุ่งเรืองขึ้น แต่ไม่ใช่ไปหวังว่าทำดูแลพ่อแม่แล้วมันจะมีรวยเงินทองมันจะเข้ามามันคนละเหตุมันต้องไปสร้างเหตุแห่งความรวยมันถึงจะรวยอันนี้เรากำลังสร้างเหตุแห่งความกตัญญูความกตัญญูนี้จะส่งผลกับหลายอย่างต่อไปในอนาคตข้างหน้า เราไม่สามารถเข้าไปรู้ได้ไงว่ากรรมของมันมันจะเป็นยังไงได้แค่อะไรสร้างเหตุปัจจัยในปัจจุบัน การเนรคุณคือการตรงคำตามตรงข้ามกับคำว่ากตัญญูผลวิบากอย่างเบาก็คือวันหนึ่งข้างหน้ามันก็ได้รับความกตัญญูอกตัญญูแบบนี้เหมือนกันมันอกตัญญูกับใครวันหนึ่งข้างหน้าก็จะมีคนอกตัญญูกับมันแบบนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นสร้างเหตุแห่งคุณธรรมจริยธรรมไว้ดีกว่าไปสร้างเหตุเหตุของอกุศลอย่าไปสร้างทำคุณงามความดีไว้แล้วเราจะมีสติสัมปชัญญะใช้ชีวิตอย่างดีได้ในปัจจุบัน อิจฉาริษยาเพื่อนมนุษย์จะมีผลยังไง ความอิจฉา พระพุทธเจ้าบอกว่าความอิจฉาและมัจฉริยะ อิจฉาคือความอิจฉาอิสาหรืออิจฉามัจฉริยะคือความตระหนี่ขี้เหนียว ไอ้ตัวอิจฉาเนี่ยมันทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน เราทะเลาะกันได้ทุกวันเนี่ยเพราะมันมีความอิจฉาเป็นเหตุอิจฉาไม่อยากให้เขาได้ดีกว่าอิจฉาไม่อยากให้เขาเนี่ยดีไปกว่าเรา พอเวลาอิจฉาวาจาเราจะเริ่มส่อเสียด ส่อเสียดคือยุยงให้เขาแตกกันอิจฉาใช่ไหม เลยเอาเรื่องอีกคนนี้ไปบอกให้อีกคนนั้นทราบเอาเรื่องอีกคนนี้ไปบอกให้อีกคนนั้นทราบอิจฉาไหมอิจฉาแล้วให้เขาเนี่ยตีกันเพื่อขัดแย้งผลประโยชน์แล้วตัวเองก็สะใจเพราะอะไรอิจฉาเขาเขาจะได้ล่มจมเนี่ยความอิจฉา นั่นความอิจฉาเป็นหนึ่งในลักษณะของการที่ทำให้คนเนี่ยทะเลาะเบาะแว้งกันในโลก เพราะฉะนั้นเราอย่าไปสร้างความอิจฉาเพราะมันจะเกิดการทะเลาะเบียดเบียนกลับไปที่อะไรตอนแรกกุศลกรรมบทสิบนี่ เขา เขาโกงเหรอ โกง โกงไม่มีไม่โทรนะ เขาโกงที่ดินมีเวรกรรมไหมครับย่อมมีเวรกรรมอยู่แล้วการโกงที่ดินเรียกว่าอะไร เรียกว่าลักทรัพย์การฉ้อโกงการขโมยวิบากอย่างเบาเป็นไปเพื่อการเสื่อมแห่งโภคะวิบากอย่างหนักนรกเดรัจฉานและเปรตดังนั้นทุกอย่างมีผลจากการกระทำแต่เราอย่าไปเฝ้า เราทำดีแทบตายทำไมมันยังได้ดีอยู่เลยมันทั้งนั้นที่มันโกงที่ดินเราไปไม่เห็นมันจะมีชีวิตไม่ดีเลย อันนี้เราไปสร้างเหตุผิดอีกแล้วไปคาดหวังให้เขาเนี่ยรับผลของวิบากกรรมตามความพอใจของเรา เราจำไว้วิบากแห่งกรรมมันส่งผลตามเหตุตามผล แห่งการกระทำทางกายวาจาใจและตัวเขาของตัวเขาเองไม่ใช่ดานะเป็นความเห็นผิดแต่ความเป็นจริงใครกระทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นแต่อย่าไปนั่งเฝ้า สนใจกรรมตัวเองก่อนตัวเองยังมีความทุกข์จากการโดนโกงที่ดินอยู่เลยเนี่ยตอนเนี้ยสนใจตัวเองก่อนว่าเราจะแก้ไขความทุกข์จากการโดนโกงที่ดินเนี่ยยังไงไม่ต้องไปแก้คนอื่นคนอื่นมารับวิบากกรรมเชื่อไปเลยว่ามันโดนรับผลของกรรมของมันแน่แต่ตอนเนี้ยกลับมาแก้ไขที่ตัวเองก่อนว่าเราจะจัดการกับปัญหาตรงหน้าเนี่ยยังไงจะแก้ไขความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ยยังไงสนใจที่ตัวเองก่อนแก้ไขที่ตัวเองก่อนอย่าไปแก้ที่คนอื่นเสียเวลาแก้คนอื่นไปก็พ้นจากความทุกข์ไม่ได้แก้ที่ตัวเราจบที่เราเบาที่สุด จริงเปล่าปีหน้าไปบวชค่ะจริงจ้า มันยังมีคนไม่เชื่อนะ ยังมีคนไม่เชื่อ โกนหัวขนาดนี้แล้วนะนี่กูโกนรอมาสองปีแล้วนะ อีกปีเดียวปีสุดท้ายเนี่ยปีหน้าจะไปบวชแล้วช่วงระยะเวลาประมาณตุลาพฤศจิกาสองเดือนนี้นะ ไม่เดือนใดก็เดือนหนึ่งหลังออกพรรษาปีหน้า ไม่แน่นะถ้าวุ่นวายมากกว่าจะหนีไปบวชก่อนก็ได้ เวลาสวดมนต์ได้รับพลังบางสิ่งอัดแน่น ภาวนานั่งสมาธิมีพลังอัดแน่นเรียกว่าพลังอะไรเป็นมานานพลังอะไรอะ พลังอะไรพลังอัดแน่นคือพลังอะไร คืออาจจะไม่เข้าใจคำว่าพลังอัดแน่นหมายความว่าอะไร ใครอะ อยู่ป่ะ ไม่กล้าแล้วใช่ไหม คือมันต้องดูว่าพลังอะไรพลังอัดแน่นมันอยู่ที่เราปรุงแต่งหรือเปล่ามันแน่นคือแน่นอะไรมันต้องดูอ่ะมันแน่นอะไร พลังอะไรไม่รู้อ่ะเป็นมาตั้งแต่ปีห้าห้าเลยเหรอ โอ้โหมันปลดมันปลดปล่อยพลังไปบ้างหรือยังวะเนี่ย อย่าไปปรุงแต่งสักแต่ว่ารู้ไปถ้ามันเป็นอย่างนั้นรู้ไปอย่างเดียวมันจะเป็นอะไรปล่อยมันเป็นไปไม่ต้องไปสงสัยถ้ายังสงสัยอยู่แสดงว่าเราไม่ได้ได้นะอย่าไปเข้าใจผิดคิดว่าได้ พระพุทธเจ้าบอกว่าการนั่งสมาธิถ้ายังมีความลังเลสงสัยอยู่เนี่ยไม่ใช่ทั้งหมดผิดห้าอย่างเนี่ยต้องละให้ได้สักยะ กามฉันทะพยาบาทถีนมิทะอุทธัจจกุกุจจะไอตัวสุดท้ายนี่เรียกว่าวิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่าอาการสงสัยถ้ายังสงสัยอยู่เนี่ยเป็นการปรุงแต่ง ให้มีให้เป็นขึ้นมาดังนั้นให้เราวางใจตัวนี้ลงไปซะอย่าไปปรุงแต่งในมันแล้วกลับมามีสติอยู่ในปัจจุบัน เมื่อมีสติอยู่ในปัจจุบันทิ้งอารมณ์เหล่านี้ทิ้งพลังเหล่านี้ออกจากเราไปหน้าที่เราคือเอาสติไปจดจ่ออยู่กับลมหายใจหรือพุทโธไม่ให้หลุดไปคิดอย่างอื่นแต่ถ้าเรามั่นใจว่าเรามีความสงบดีแล้วออกด้านวิปัสสนาพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไปเลย วัดกับโรงพยาบาล อะไรอ่ะอ่านไม่ออกอ่ะ ใครอ่านให้หน่อยสิ อันนี้อ่านไม่ออก อ่านว่าอะไร
วัดกับโรงพยาบาล ทำไมคนทำบุญกับวัดมากกว่าโรงพยาบาล ทั้งที่โรงพยาบาลช่วยชีวิตคน
อ๋อเข้าใจแล้ว
ครับผม
คือทำไมคนชอบทำบุญกับวัดมากกว่าโรงพยาบาลทั้งๆที่โรงพยาบาลเนี่ยช่วยชีวิตคนก็ตั้งเยอะ เขาก็ทำกับโรงพยาบาลเยอะไม่ใช่ไม่เยอะแต่แค่เขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยหรือชี้แจงตัวเลขแค่นั้นเลย มันทำหมดแหละอย่างล่าสุดอาจารย์รับบริจาคทองคำหนึ่งกิโลเนี่ยจะไปสร้างเจดีย์ให้หลวงพ่ออินทวายเนี่ยกิโลกรัมหนึ่งรับปวารณาท่านไว้แล้วตอนนี้ก็ได้ครบแล้วด้วยดีไม่นานเดี๋ยวก็จะไปถวายถวายวันที่ยี่สิบเก้าธันวา เจดีย์พระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น เอาพระสายหลวงปู่มั่นทั้งหมดที่มีชื่ออย่างหลวงตามหาบัวหลวงปู่ล่า หลวงปู่หลวงปู่แหวนอะไรที่เรารู้จักกันเนี่ยเป็นสายหลวงปู่มั่นในที่นี่เลยที่เป็นลูกศิษย์ตถาคตเนี่ยลูกศิษย์พุทธเจ้าเนี่ยสร้างไว้หนึ่งเจดีย์เลยที่วัดป่านาคำน้อยแต่สร้างนอกบริเวณวัดนะสร้างอยู่หน้าวัดไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกันในวัด แยกเอาไว้ต่างหากเพื่อเผยแผ่หลักคำสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ย ไอ้ตัวเนี้ยมันแล้วแต่เขาเขาพอใจในการทำไงเราไม่สามารถไปห้ามเขาได้ไงเขาอยากทำในสิ่งไหนก็ปล่อยเขาทำไปตามเหตุตามปัจจัยแต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่เขาทำสร้างวัดเขาจะไม่สร้างโรงพยาบาลเขาก็ทำไม่ใช่เขาไม่ทำเขาก็ทำแต่แค่เราไม่รู้ไงว่าเขาทำหรือไม่ทำแต่โรงพยาบาลน่ะเราต้องเข้าใจก่อนว่าวัดเนี่ยมันรักษาอะไร รักษาใจ การรักษาใจต้องมีเตียงผู้ป่วยไหม ไม่ต้องมีมันต้องมีเครื่องมือแพทย์นะไม่ต้องมี มันต้องใช้งบประมาณเยอะไหมไม่ต้องใช้เยอะมันใช้แค่ละคนมาวัดค่าน้ำค่าไฟเลี้ยงข้าวจัดเตรียมสถานที่มันใช้แบบนั้นแต่โรงพยาบาลอ่ะมันถมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มเพราะอะไรก็ความป่วยมันเป็นความทุกข์ในโลกแล้วเครื่องมือแพทย์แต่ละอันอ่ะมันแพงขนาดไหนมหาศาลโรงพยาบาลต้องรองรับเตียงแล้วเตียงแต่ละเตียงต้องอะไรต้องเสียเงินเท่าไหร่วันหนึ่งคืนหนึ่งต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่มันเยอะ ดังนั้นการบริจาคเท่าไหร่มันก็ถมไม่เต็มเราเราอาจจะบอกให้บางทีอย่างเงินบริจาคของโรงพยาบาลเนี่ยมากกว่าวัดด้วยซ้ำนะแต่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครออกมาเปิดเผยตัวเลขเพราะเขากลัวว่าเปิดเผยแล้วจะไม่มีใครไปทำเพราะมันจะดูเยอะขึ้นมาทันทีก็จะไม่มีใครกล้าทำอย่างเงี้ยซึ่งปีหน้าเนี่ยถ้าอาจารย์ยังมีเหตุปัจจัยทำได้ปีหน้าอาจารย์จะทำของโรงพยาบาลแล้วล่าสุดรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชวิถีมาขอให้อาจารย์ช่วยแล้วกำลังสร้างตึกผู้ป่วยใหม่แล้วต้องการเงินบริจาครัฐบาลเนี่ยให้งบเนี่ยประมาณพันล้านแต่โรงพยาบาลเขาต้องสร้างพันหกร้อยล้านเขาต้องขอบริจาคจากประชาชนหกร้อยกว่าล้าน พวกเรามีโอกาสไปช่วยนะติดต่อเลยรับบริจาคบริจาคเข้ามูลนิธิของโรงพยาบาลราชวิถีเพื่อสร้างโรงพยาบาลและเครื่องมือแพทย์ บอกเลยเนี่ยไปทำได้เลยรีบเร่งในการไปทำไปช่วยเนี่ยบริจาคอาจารย์พยายามบอกแล้วตอนนี้อาจารย์ไม่ได้บริจาควัดอย่างเดียวนะอาจารย์เริ่มบริจาคสถานพินิจเริ่มบริจาคคุกตารางโรงพยาบาลอะไรต่างๆเนี่ยเริ่มเข้าไปแล้วเริ่มไปบริจาคสบู่แปรงสีฟันยาสีฟันกับคนที่เราควรให้โอกาสเขาเพราะเขาทำผิดไปแล้วเราควรให้โอกาสเขาเป็นคนดีคืนสู่สังคมบางทีเขากลับคืนสู่สังคมแต่เพราะคนไม่ให้โอกาสเขากดดันเขาด่าเขาบูลลี่เขาเขาเลยกลับไปทำผิดอีกครั้งหนึ่งดังนั้นถ้าสังคมไม่ให้โอกาสคนแบบนี้สังคมจะดีขึ้นไม่ได้เพราะเปลี่ยนแปลงการกระทำของคนไม่ได้เลยอย่างเงี้ยมันมีการทำอาจารย์ก็ทำตั้งเยอะตั้งแยะและอาจารย์คิดว่าจะทำเยอะกว่าวัดด้วยซ้ำไปแต่แค่บางทีคนไม่เห็นเท่านั้นเองบางคนบอกว่าเอ้ยอาจารย์เอาเงินทองคำเนี่ยไปบริจาคโรงพยาบาลดีกว่าไหมกูบริจาคแน่ไม่ต้องกลัวบริจาคจะเยอะกว่าทองคำหนึ่งกิโลด้วยซ้ำไปอาจารย์จะทำโรงพยาบาลในปีหน้ามากกว่าเป็นสิบล้านแน่นอนไม่ต้องกลัวและจะบริจาคสังคมวัดอะไรนะที่เขาขอให้อาจารย์ไปวัดที่มีเด็กกำพร้าเยอะ วัดถ้ำตะโก หลวงพี่อะไรนะ หลวงพี่ต้อม เนี่ยอีกปีหน้าอาจารย์ก็จะเตรียมตัวขยับเข้าไปช่วยเด็กกำพร้าแล้วเด็กกำพร้ายากไร้เด็กพิการซ้ำซ้อนมูลนิธิเด็กพิการต่างๆอาจารย์กำลังจะเข้าไปช่วยไม่ใช่เขาไม่ช่วยเขาช่วยแต่บางทีอ่ะมันอาจจะไม่ได้พูดออกมาเสียงดังมากท่านเองเพราะคนมันอาจจะไม่ได้ไปสนใจไม่ได้ไปใส่ใจรายละเอียดเยอะเพราะอะไรมันมัวแต่ไปนั่งคิดว่าเป็นเรื่องของรัฐบาลไม่ต้องไปยุ่งมันก็มีกลุ่มคนแบบนี้อีกคิดว่ามันเป็นเรื่องของรัฐบาลเราพูดเราจะไปบริจาคทำไมมันมีความคิดแบบนี้พอเวลามีคนบริจาคให้วัดก็ไปด่าว่าบริจาคเยอะแล้ววัดนู่นนี่นั่นเกินกว่าไปก็ไปเป็นละก็โยกไปโรงพยาบาลพอเวลาไปโรงพยาบาลกูก็โดนด่าอยู่ดี พวกเราเตรียมตัวได้เลยเดี๋ยวพอเวลาอาจารย์เริ่มเปิดบริจาครับโรงพยาบาลเมื่อไหร่นะเดี๋ยวก็จะเริ่มมีดราม่ามาอีกมันไม่มีดราม่าไม่จบหรอกบริจาควัดก็เป็นปัญหาบริจาคโรงพยาบาลก็เป็นปัญหาจะทำประโยชน์ขนาดไหนก็เป็นปัญหาอาจารย์มีลูกศิษย์เป็นเจ้าของ ที โอ เอ นะ อาจารย์ไปกรมอะไรนะสถานเขาเรียกอะไรนะของผู้หญิงอะ ทัณฑสถานหญิงชลบุรีไปเยี่ยมมาไม่นานเนี่ยผอ.มาต้อนรับตัวเองโอ้ยมากันถ่ายรูปอาจารย์ไปสิบคนเลยเรียงซ้ายเรียงขวาอยู่กับผู้พวกกับพวกนักโทษอย่างเงี้ยคือเวลาอาจารย์ยืนถ่ายรูปกับพวกนี้อาจารย์ก็รู้สึกแบบเสียวๆในใจเหมือนกันนะว่ากูจะโดนรวบวันไหนอย่างเงี้ยนะ มันถ่ายเป็นลางแล้วเกินนะถ่ายตั้งแต่ข้างในยันออกมาหน้าประตูคุกเหมือนแบบว่ากูติดคุกเสร็จแล้วออกมาส่งกูข้างนอกอย่างเงี้ยนะ คือถ่ายถ่ายรูปบางทีก็รู้สึกเสียวสันหลังวาบเหมือนกันอย่างเงี้ย